สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกแล้วนะคะ กลับมาเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครั้งนี้เป็น อี พี ที่ห้าแล้วกับรายการร้านลูกปัดพารวยนะคะ
ค่ะ
คำถามของครั้งนี้ในเทปนี้ค่ะ ก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะอยากรู้เป็นพิเศษนะคะ เพราะว่ามันส่งผลต่อกำไรและต้นทุนอะไรของเราต่างๆมากมาย นั่นก็คือเราจะมีวิธีในการกำหนดราคานะคะของสินค้าของของ handmade ของเราเนี่ยยังไงบ้าง
ก็เป็นคำถามที่ลูกค้าถามมาบ่อยๆเวลาที่ลูกค้ามาเรียนกับที่ร้านที่ร้านจะมีเรียนด้วยเนาะ
อืม
มีสอนร้อยลูกปัดอะไรเงี้ย
อืม
ให้ออกไปสอนนอกสถานที่ก็ได้ สอนในร้านก็ได้ แล้วก็จะเป็นคำถามที่โดนถามตลอดเวลาว่า เอ๊ะคุณเมย์คะ
อืม
เวลาที่เราซื้องาน handmade มาเนี่ย เราจะกำหนดราคาขายยังไงดี
อืม
ซึ่งถามว่าการกำหนดราคาขายสินค้า handmade เนี่ย มัน มันมีปัจจัยหลายอย่าง
อ่ะ ยังไงบ้าง
เช่นการขายของเนี่ย การขายของสินค้าชนิดอื่น อาจจะเป็นแค่การซื้อมาแล้วก็ขายไป เราซื้อมา เจ็ด บาท เราอาจจะขาย
อืม
สิบ บาท ได้กำไร
อ่ะ
สาม บาท คือเราได้กำไรแล้ว
อ่ะ ถูกต้อง
แต่สำหรับงาน handmade
ค่ะ
เราอาจจะซื้อต้นทุนสินค้ามา เจ็ด บาท
เจ็ดบาท
แต่เรามีค่าแรง
อ๋อ
ของตัวเองในการทำอีก
เออ
ต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะถามว่าเราจะขาย สาม บาท เราได้กำไรไหม ถ้าเราไม่คิดถึงค่าแรงตัวเองเราก็ได้กำไรนะ
อืม
แต่แต่มันเป็นสิ่งที่คนขายทั่วไปหรือลูกค้าทั่วไปลืมคิดไป
เออ
ส่วนมากลูกค้าที่เอ๊ะทำงานกับร้านขายของ handmade ทำไมขายไปขายมาเหมือนไม่ได้กำไรเลยอะก็มาบ่นเอ๊ะขายของ
อืม
handmade ไม่เห็นได้กำไรเลย หรือว่าเฮ้ยทำไมร้านนั้นขายแพงจังทำไมร้านนี้ขายแพงจังอย่างเงี้ย
อืม
คือมันเป็นค่าแรงหนึ่งค่าแรงมันมีค่าออกแบบอีกนะ
ค่ะ
แล้วก็มีค่า research อีกนะ
โอ
มันมีหลายเรื่องเลยนะคะที่มันเกี่ยวข้องกัน
้ อ๋อ
ซึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่หนึ่งคือนอกจากการขายของแล้วไม่ใช่แค่ต้นทุนวัตถุดิบในการทำแล้ว
อืม
ก็ต้องคิดค่าแรงด้วย
ค่าแรง
ค่าแรงเนี่ยสำหรับเมย์เวลาที่เมย์คิดค่าแรงเมย์ก็จะคิดจากค่าแรงขั้นต่ำ
อ่ะ
คือวันละสามร้อย
อืม
วันละสามร้อยถ้าเรามาทำงานปกติโดยทั่วไปเราก็ทำแปดชั่วโมง
อืม อืม
เราก็หารออกมาเป็นชั่วโมงว่าหนึ่งชั่วโมงเราจะได้ค่าแรงวันละเท่าไหร่สมมุติว่าเราได้ค่าแรงชั่วโมงละสามสิบบาทแล้วเราใช้เวลาทำเครื่องประดับหนึ่งชิ้นเนี่ยหนึ่งชั่วโมง
อืม ค่ะ
แสดงว่าต้นทุนในการทำเราคือสามสิบบาท
อ่า
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าต้นทุนสินค้าเจ็ดบาท
อืม
บวกค่าแรงสามสิบบาทแสดงว่าเรามีต้นทุนสินค้าสามสิบเจ็ดบาทค่ะอันนี้คือสามสิบเจ็ดบาทส่วนต่อไปเราก็ต้องดูว่านอกจากค่าแรงแล้วนะคะเราก็จะต้องมีค่าออกแบบซึ่งหมายความว่าสมมุติเราทำเราทำงาน
อืม
handmade เนี่ยเราจะทำครั้งแรกเราจะใช้เวลานานเพราะว่าเราจะต้องดึงเข้าดึงออกดึงเข้าดึงออกอันเนี้ยเขาเรียกว่าค่าออกแบบ
อืม
แล้วค่าออกแบบเนี่ยก็คือ ค่าที่เราคิดคือเราออกแบบเสร็จแล้วเราไปจ้างคนอื่นทำเราก็จ้างเขาแค่ชั่วโมงละสามสิบใช่ไหมคะแต่เรามีค่าออกแบบเนี้ยก็เป็นจะเป็นส่วนมากเมย์จะคิดประมาณสองเท่าของค่าแรง
อืม
สมมุติว่าค่าแรงหนึ่งชั่วโมงแล้วเราใช้เวลาในการออกแบบเราเราออกแบบด้วยใช่ไหมคะหนึ่งชั่วโมงก็สามสิบบาทสองชั่วโมงก็หกสิบบาทแสดงว่าเมย์มีต้นทุนค่าออกแบบหกสิบบาท
อา อืม
แล้วก็ค่าค่าแรงอีกสามสิบบาทเป็นเก้าสิบบาท
อา เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทบวกอีกเจ็ด เจ็ดบาทเป็นเก้าสิบเจ็ดบาทอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วอ๋อโอเคอันนี้คือเก้าสิบเจ็ดบาทเราโอเคแล้วเรารู้แล้วเราต้นทุนเก้าสิบเจ็ดบาทเพราะฉะนั้นเราจะต้องขายยังไงก็ได้ให้ไม่ต่ำกว่าเก้าสิบเจ็ดบาท
อืม
ค่ะพอเราได้เก้าสิบเจ็ดบาทเสร็จปุ๊บเราก็ไปสำรวจราคาในตลาด
อา
ว่าในตลาดเนี่ยเขาเขาขายกันราคาไหน
อืม
คือสิ่งที่อยากจะเตือนแม่ค้าใหม่ๆเลยว่าพยายามอย่าขายของโดยเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง
อืม
ให้เอาตลาดเป็นที่ตั้งเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลดคู่แข่งเราก็ลดราคา
อา อืม
เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดเวลาเมย์ทำงานทำธุรกิจหรือคุยกับลูกน้องเมย์จะพูดตลอดเวลาเลยว่าเราลดเขาลดเราตายตายทั้งคู่กอดคอกันตาย
อ้อ
ไม่เหลือกำไร
อืม
ขายของอย่าขายถูกขายให้เหลือกำไรกำไรมากกำไรน้อยไม่เป็นไรขอให้เหลือกำไร
อืม
แต่ให้เหลือมากไว้ดีที่สุด
อืม
อย่างเช่นตอนนี้เรารู้แล้วเราต้นทุนเก้าสิบเจ็ดบาทใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราไปสำรวจราคาในตลาดแล้วเอ๊ะราคาในตลาดเขาขายอยู่ที่สามร้อย
อา
ถ้าเป็นเมย์
อืม
เมย์ก็จะขายสามร้อยเท่าเขา
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าเมย์ไม่คิดอุ้ยต้นทุนแค่เก้าสิบเจ็ดบาท
อา
และอุ้ยเขาขายตั้งสามร้อย
อืม
ขายสองร้อยห้าสิบดีกว่าได้กำไรแล้วได้กำไรไปแล้วร้อยกว่าบาทขายสองร้อยห้า
อา
สองร้อยห้าสิบดีกว่า
อืม
ถามว่าวันนี้เราขายได้นะแต่พรุ่งนี้ไอ้เจ้าที่เขาขายสามร้อยอ่ะเขามาเห็นเราโอ้ยขายสองร้อยห้าสิบ
เขาก็ลดบ้าง
ลดไปเลย
อ๋อ
สองร้อยพอจบ
นั่นไง
ใช่ไหม
อืม
คืออย่างที่เมย์บอกคือกอดคอกันตาย
อื้อฮือ
ไม่ไปไม่ได้ทั้งคู่เพราะฉะนั้นอย่าแข่งกันที่ราคาให้แข่งกันที่คุณภาพ
อา อืม คุณภาพ
และความแตกต่าง
อืมเป็นงานขายไอเดียด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะคือถามว่าเราจะขายอะจะขายอะไรเราก็ไปดูก่อนว่าตลาดเราชอบอะไรเหมือนที่เราบอกไปในเทปแรกๆเสร็จแล้วมันไม่ใช่มีแค่เราที่เราคิดได้ไงมันก็จะมีคนอื่นที่คิดได้เพราะฉะนั้นถามว่างาน handmade อะโชคดีตรงที่มันไม่เหมือนกันซื้อมาขายไป
อืม
คือเขาขายอยู่ที่สีดำสามร้อย
อา
เรามีสีแดงเราขายสามร้อยเหมือนกันลูกค้าอยากได้สีดำลูกค้าก็ซื้อที่เขาลูกค้าอยากได้สีแดงเขาก็มาซื้อที่เรา
อา อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ลูกค้าคนละกลุ่มแล้ว
เออ
ขายแบบนี้
อืม
จะอยู่ได้นานค่ะ
ใช่นะคะ ก็ถือว่าในวงการเดียวกัน เราจะได้กอดคอกันขึ้น
ค่ะ
<chuckles> ไม่กอดคอกันตาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันไปในตัวด้วยนะจริง
ใช่ค่ะใช่
ๆ อะถ้ามองนะคะ มอง มองเป็น เขาเรียกไงอะ ไม่อยากให้มองเป็นการแข่งขัน
ใช่ใช่
เนาะนะคะ
เขาบอกว่าให้เปลี่ยนคู่แข่งเป็นคู่ค้าดีที่สุด
อ๋อ เป็นอีกหนึ่งวิธีในการตั้งราคาให้สำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะคะ หรือว่ามือเก่าก็ได้ล่ะ
ใช่ใช่
ที่อยากจะเปลี่ยนราคาสินค้าของตัวเองที่ทำกันอยู่ในทุกวันนี้ด้วยนะคะ อ่ะ โอเค ช่วงต่อไปไปติดตามกันในช่วงของหินเปลี่ยนชีวิตค่ะ มาเข้าสู่ในช่วงของหินเปลี่ยนชีวิตโดยแม่หมอเมย์ <laughs> นะ
ดูยิ่งใหญ่จริงๆอ่ะ
คะ ดูยิ่งใหญ่มากอ่ะครั้งนี้วันนี้ อี พี นี้ค่ะ ถึงคิวของผู้ที่เกิดวันศุกร์นั่นก็คือวันของเมย์พอดีเลย
นี่ไง ใช่แล้ว <laughs> นี่นั่งอยู่นี่เลย ของวันตัวเองนี่ต้องทำสวยเป็นพิเศษ
อ้าว
<laughs> ลำเอียงละ
อ้าว
ดูลำเอียง ดูลำเอียง
เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องยกการตัดสินใจให้ทั้งหมดเลย
ให้ทั้งหมดเลย
เต็มๆ
<laughs> คือ
อะไรยังไง
คือจะได้ว่าให้เต็มที่ใช่ไหม
ใช่เราจะได้รู้แล้วนะคะ
จะได้ไม่ต้องโดนแซวแล้วใช่ไหม <laughs> ว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ว่า ใช่ จุดมุ่งหมายของเมย์หลักๆคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นี่ไง ตลอดเวก็ด้วยความที่มีลูกสองคนก็เอาอายุก่อนเลยละกันจ้าอยากจะอยากจะอยู่ช่วยดูแลลูก อยากจะดูแลลูก
อ๋อ
นะ
ค่ะ
ก็หินทับทิมค่ะ คือหินที่สบายดั่งราชินีของเราเนี่ย จะช่วยเรื่องอายุค่ะสุขภาพสุขภาพดีนะคะ
ค่ะ อืม
เรื่องของอายุไปแล้วนะคะ เราก็อยากจะให้คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือก็เนี่ยแหละ
ค่ะ
อยากให้ลูกค้าช่วยอุปถัมภ์ช่วยเหลือเมย์หน่อยนะคะ
อ๋อ อื
นี่มีอ้อนมีอ้อน
ม ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นหิน red jasper ค่ะ หิน red jasper นี่ก็เป็นหินที่ที่คนตามหาเยอะเหมือนกันนะ มีคนนิยมค่ะ
อืม
ก็หิน red jasper เนี่ยเขาจะเป็นหินที่มีสีเหมือนอิฐอะค่ะ
อืม
นั่นไงร้องไห้แหละ
ค่ะยืนยันยืนยันว่ามีลูกจริงๆ
บอกนินทา มีลูกมีลูกจริงๆ ลูกบอกว่านินทานินทาค่ะ แล้วก็หินต่อไปนะคะ จะเป็นหินเรื่องสีค่ะ สีคือโชคลาภคนนิยมค่ะนี่เลยค่ะ เดี๋ยวจะต้องเดี๋ยวลูกจะไปโรงเรียนแล้วต้องรีบไปจับฉลากโรงเรียนให้ลูกค่ะ ก็จะเป็นหินอาเกตค่ะ
ค่ะ
อาเกตสีชมพูก็เป็นสีโปรดของคุณส้มโอเนาะ หินอาเกตสีชมพูลายดวงตาเนี่ยจะเป็นหินที่ช่วยเรื่องทรัพย์สินเงินทองค่ะ
ค่ะ
ก็ที่มันเป็นรูปดวงตาเนี่ยเขาจะช่วยให้เรามองปัญหาชัดเจนขึ้นด้วยค่ะ แบบเวลาเราเจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมองปัญหาชัดเจนขึ้น
อืม ค่ะ
ไม่เครียดอะไรประมาณนั้นก็จริงๆหินอาเกตเนี่ยเขาก็จะเป็นหินอารมณ์ดีด้วยนะคะ
อา
คือเป็นหินที่ช่วยปรับอารมณ์ไม่ให้เราเครียดช่วยคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ขอทั้งเส้นได้ไหมคะ
<laughs> และดูจะเป็นคนเครียดนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ดูตีนกงตีนกาไม่มีไม่มี
ไม่มีทำมาหมดแล้ว
<laughs> อ่านี่นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหินสีขาวค่ะ หินฮาวไลท์ค่ะ หินฮาวไลท์เนี่ยจะเป็นหินที่ช่วยเรื่องเดชอำนาจบารมีแล้วก็ชื่อเสียงค่ะ ตัวหินฮาวไลท์เองเนี่ยจะเป็นหินเขาบอกว่าเป็นหินช่วยลดความอ้วน
ค่ะ จริงๆเหรอ ใส่ถึงนี่เลยค่ะ
คือคือเป็นหินที่ไม่กล้าพูดอะไรมากไง <laughs> เพราะว่าให้คนใส่ก็ยังไม่ผอมเดี๋ยวต้องจัดไปสักสามเม็ดดูซิว่าจะผอมไหมค่ะที่เขาบอกว่าช่วยช่วยเรื่องลดความอ้วนเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นหินที่ช่วยเรื่องระบบการย่อยอาหารอืมค่ะก็เลยแบบแต่ไม่ใช่ว่าแบบซัดหมูกระทะแล้วก็หุยหินเฮาไลช่วยหนูหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะก็ก็คงจะลำบากค่ะเป็นไปได้ยากค่ะก็
อ๋อ <chuckles> ก็ คงเป็นไปได้ยากนะคะ กินไปใส่ไปยังไงก็ไม่ลดค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
<laughs> ทำไมมีแอบกระทบเพื่อนอีกแล้วคะ <laughs> ตลอดค่ะโอเคค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นหินนี่เลยค่ะบริวารค่ะบริวารเพื่อนฝูงผู้บังคับบัญชาหรือว่าอันนี้ตัวนี้จะเป็นหินทรายเงินค่ะหินทรายเงินเนี่ยก็ก็เป็นหินที่คู่กับทรายทองนะคะทรายเงินเรียกเงินทรายทองเรียกทองตัวนี้จะเรียกเงินเห็นไหมคะเขาจะมีเกล็ดเกล็ดสีเงินเงินนะคะอยู่ในตัวของเขาอะนะคะ
ต่ออ่ะต่อค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
ค่ะตัวของหินทรายเงินเนี่ยถ้าคนวันศุกร์ใส่จะช่วยเรื่องบริวารเพื่อนแล้วก็ผู้บังคับบัญชาสำหรับเมย์เนี่ยเมย์ว่าเพื่อนฝูงก็โอเค
อะ
ลูกน้องก็โอเคเอาสองเม็ดพอ
ฮะ อะฮะ
<laughs> ไม่ต้องใช้ของช่วยอันนี้ค่ะเป็นหินอาเกตค่ะอาเกตสีม่วงจะช่วยเรื่องความอุตสาหะความขยันหน้าที่การงานค่ะก็ตัวนี้จะเป็นอาเกตสีม่วงอาเกตดวงตาเหมือนกันช่วยมองปัญหาชัดเจนขึ้นนะคะตัวอาเกตดวงตาอาเกตสีม่วงเนี่ยตัวนี้เขาจะมีขนาดเล็กกว่าคนอื่นเล็กกว่าหินตัวอื่นอย่างเนี้ยอันนี้สิบสองมิลอันนี้แปดมิลอันนี้สิบมิลก็อย่างที่บอกไปในคลิปอื่นๆว่ามันแล้วแต่รอบว่ารอบนั้นหินอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะใส่ไปให้นะคะแล้วก็ตอนนี้อันนี้ค่ะตัวนี้จะเป็นหินเขียวมรกตจะสับสนตลอดกับหินมรกตกับหินหยกคือมันจะใกล้เคียงกันนิดเดียวแต่หินมรกตเนี่ยเขาจะออกเขียวเขียว
อืม อือฮึ อืม ค่ะ อืม
เขียวใสๆอะค่ะ
อืม
คือถามว่าหินมรกตกับหินทับทิมของร้านเนี่ยจะเป็นจะเป็นหินเกรดไหนเนาะบอกไปเลยว่าจะเป็นหินเกรดจีน
อืม
คือเป็นหินเกรดที่ไม่ไม่ดีมากเพราะว่าถ้าเกิดแพงมากๆถ้าเป็นหินเกรดเกรดดีๆนะเขาจะเอาไปทำเครื่องประดับ
อืม
เขาจะไปทำหัวแหวนทำอะไรอย่างเงี้ยที่ราคาจะสูงมาก
เอาละค่ะ ตอนนี้ครบเรียบร้อย สาม เส้นนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ กับหินมงคลทั้ง สาม ขนาดนะคะ พร้อมกับคำถามที่จะมาให้ร่วมสนุกค่ะ สาม ข้อนั่นก็คืออ่ะ
ค่ะข้อที่หนึ่งนะคะคือ ที่ในคลิปเมย์เปรียบเทียบค่าแรงของเราเนี่ยชั่วโมงละกี่บาทค่ะ
อืม
สำหรับสร้อยข้อมือข้อสิบห้าเซนนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ข้อที่สอง
อืม
ค่ะสำหรับค่าไอเดีย
อ้อ
เมย์คิดเป็น
กี่เท่า
กี่เท่าของค่าแรง
อา
ค่ะ
ค่ะ
ก็อันนี้สำหรับข้อที่สองนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายเมย์เปรียบเทียบคู่แข่งเป็นอะไร
ยังไง
นี่ค่ะสำหรับข้อมือสิบสี่เซนนะคะ
สามคำถามก็ตอบมานะคะ ให้ไปฝากคนวันศุกร์หรือคุณเองที่เกิดวันศุกร์ก็ได้นะคะ กับหินมงคลเหล่านี้ค่ะ ในช่วงของ
หินเปลี่ยนชีวิตค่ะ
หินเปลี่ยนชีวิตค่ะ ค่ะ ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ อี พี นี้กับวิธีในการกำหนดราคาขายของ handmade นะคะ ว่าเราเอ๊ะควรจะกำหนดเท่าไหร่ยังไงคิดยังไงนะคะ จากต้นทุนมีอะไรบ้าง จากค่าแรงค่าไอเดียนะคะ รวมไปถึงกับวัตถุดิบต่างๆนะคะ ที่เป็น necessary ที่เราจะนำมาประดิษฐ์เป็นงาน handmade แล้วก็นำไปวางขายนำจะไปไปวางจำหน่ายให้สำหรับลูกค้าของเรานั่นเอง รวมไปถึงกับนี่นะคะ หินมงคลประจำคนที่เกิดวันศุกร์ก็มาเล่นเกมกันด้วยเยอะๆก็แล้วกันค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะ กับ ซี อี โอ คนสวย สวยวันสวยคืนสวยฟุ้งฟิ้งนะคะ สวยไปอีก
<laughs>
สวยจนเพื่อนเริ่มดับแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ได้เตรียมเพื่อนด้วยนะคะ ขนตาเพื่อนก็ไม่ได้ติดนะคะ ก็ไม่เป็นไร ครั้งหน้าเรา
<laughs> วันนี้หลอกเพื่อนค่ะ
เจอกัน สะบัดผมครั้งหน้าเราเจอกันนะคะ อี พีต่อไปจะเอาความรู้อะไรมาฝากกันอีกนะคะ
<laughs>
เกี่ยวกับไอเดียในงานแฮนด์เมด
ค่ะ
ความรู้ต่างๆนะคะ
ฝากคอมเมนต์ไว้ดีกว่า จะได้รู้ว่าลูกค้าอยากรู้เกี่ยวกับอะไร
อืม ใช่ เรื่องอะไรยังไง อยากจะให้เราทำอะไรแปลกๆ อะไรอย่างงี้
<laughs> ไม่เอาไม่เอาแปลกขอสวยบ้าง
อ๋อไม่เอาเหรอ อ๋อ สวย
แปลกไม่เอาแล้วใช่แปลกไม่เอาแล้วขอสวยบ้าง
แปลกมาเยอะแล้ว แปลกมาทั้งชีวิตแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> อยากเปลี่ยนโหมด
นาทีนี้เป็นนาทีที่อยากสวยแล้วนะ เข้าใจนิดนึงนะคะ
<laughs> หมายถึงสินค้าค่ะ
อ๋อเอาไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่เกี่ยวกับตัวเราค่ะ
เอาเอาเหรอ อันนี้ระบายความในใจออกไปไม่ใช่ใช่ไหมคะ
อ๋อ อันนี้คือมีคนกดดันเยอะใช่ไหมคะ ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านมาก เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ของแปลกค่ะ
สวยค่ะ
สินะยอมยอม
มั่นไหมมั่นไหม
ยอม
หลอกมาวันนี้